แก้ว
เป็นไงนะครับ
นัวลึกค่ะ
นัวลึก
โอบแมนกลมกลม
ตื่นมาได้ใช่ไหม
นัวลึกนี่ข่อยว่ามันเข้มสิเด้
บอบอบอนัวนัวนัวพอดี
นั่นแหละว่าดีแล้วกินกลางสายฝนเดี๋ยวมันจะจางเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิงมาสะอ่อนป่าเห็ดอยู่รัตนะเด้อค่ะ ชมจังหวะฝนตกพอดี มื้อนี้ โชคดีที่บ่มีผู้ใดเข้ามาเทื่อค่ะ เขาเลยได้มาเก็บเห็ด นี่เรียกว่าผึ้งนะคะแต่ว่าผึ้งอะไรเจ๊ ผึ้งอะไรผึ้งเฉยๆ ผึ้งเขาเห็ดผึ้งเขาแล้วจ้ะ แล้วก็ได้ปวกด้วยนะคะมีเห็ดปวก เขากับที่นี่ไดไออันนี้เห็ดปวกด้วยค่ะ มีเห็ดปวก
มื้อนี้มาเฮามาเฮ็ดหยังนะมื้อนี้
มื้อนี้เขาก็มาเฮ็ดธุรกิจค่ะธุรกิจใต้ดิน เอาหญ้ามันนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ย เขาก็มีเป้าหมายว่าเขาสิเอา ผลผลิตนี่30 ตันต่อไร่พี่น้องเบิ่งข้างคุณเดียวขนาดมันค่ะ
นี่เนี่ย โอ้ยฝนก็ตก
พักดูไปพอดูอยากหัว
ฝนตกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง
ฝนตกมาสองมื้อแล้วค่ะเขาก็ ถามว่า เรากลัวฝนไหมไม่นะคะ ยื่นไปตามๆกันนะคะ
อันนี้เฮ็ด เขาป่าก่อนไปใส่ปุ๋ย ผู้ร่วมทริป
ผู้ร่วมทริป เห็นจัดสำอาง
นี่ ไดไอครับพี่น้องไดไอ โอ้ดังไฟท่ามกลางสายฝน สุดยอดแห้ง ผู้ซื้อกระโปะ
วิธีเชฟเนี่ย
<laughs> งานท้าทาย เอานี่ มาสัมภาษณ์
เลิกพอ
สวัสดีพี่น้องปองไป ครับมือนี้
ท่ามกลางสายฝน
ท่ามกลางสายฝนครับ มือนี้เป็นการทดสอบสภาพจิตใจ
ควัน
เมื่อวานนี้เป็นการทดสอบสภาพร่างกาย
คือว่าจังสัน
ตลอดสองมือไปได้นี่โควิดบ่ได้แดกครับ
หนีโควิดมาเข้าป่านะครับวันนี้
อ๋อจัน บรรยากาศดีแห้งเบิ่งได้ไอ
ยุ่งนี่รับรองว่าอยู่แท้
มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังมื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
เข้ามาในถอนหญ้ามันนะครับ ถอนหญ้ามัน
คือตายก็ควัน
บรรยากาศแบบนี้อากาศมันแน่นครับเห็นบ่ เบิ่งสังเกตครับว่าเข้า แค่ดังไฟขึ้น อากาศมันก็บ่ลอยไปไสนะครับ สภาพแบบนี้เหมาะ กับการบินครับการ take off เนี่ยมันสิเฮ็ดให้บินขึ้นได้ง่ายกว่าสภาพอากาศที่มันฟ้าหลัว
โอ้งานท้าทาย ดังไฟท่ามกลางสายฝน
คันติดนี่ให้เหยียบครับ
งานติดเนี่ยคือว่าจังสัน เป็นตาติดอยู่ได้นี่
อัน นี้มันเป็นเชื้อไฟ เชื้อไฟหลักซื่อๆครับเชื้อไฟหลักหมดนี่อาจจะ ดับ
งานยากแฮง ดังไฟท่ามกลางสายฝน พูดนะ โอ้ยขอนไม้มีแต่อันขี้ตม
ว่ามันติดแล้วเด้มันค่อยร่องรอย
เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องช่วยกันหน่อย โน่ โอ้
ดูต้นไม้ก่อนดูต้นไม้ก่อนนะต้นไม้ก่อน
เออ เบิ่ง
ดูป่าเขาลงมา
เส้นรอบวงน่าจะไม่ต่ำกว่า70นะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางไง
70 80
70 ถึง 80นะนี่
จะว่าเป็นร้อยครับ
โอ้ทางพูนดังไฟทั้งนี้ล่างเฮ็ดแล้ว
ล้างเห็ดค่ะ
ค่ะเตรียมวัตถุดิบจ้าเตรียมวัตถุดิบ
ยอดแห้ง
ยอดแห้งที่ดีเนาะสุดยอดเลย
คนไทยอยู่ใต้ห่มนี่นี่
จ้าแกงเห็ด
ปริงปริงปริง
แบบวัตถุดิบธรรมชาตินะคะสดๆนะคะ
อันนี้ จะแกงเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราถาบึง แกงเห็ดทำกลางสายฝนที่แกงยังไง
รอติดตาม
ดู
<laughs> รอติดตาม
ตอนต่อไปค่ะ
ตอนต่อไป
คือไม่มีเตาด้วยนะ
เตากับบ่มี
มนุษย์
ดังไฟก็จักสิติดบ่ติดนะครับแต่ว่าล่างเห็ดทาแล้ว หนึ่งพนักงาน สุมไฟให้แรง
ค่ะ อันนี้ก็เตรียมวัตถุดิบในการที่สิแกงเห็ดนะคะ ในหม้อนี่ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่สิแกงแล้วค่ะ รอไฟนะคะ อันในหม้อนี่ก็สิมี ผักติ้วนะคะ พริก หอมแดง เห็ดนะคะ แล้วก็มีหอมบัวหน่อยนึงนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เราใส่เกลือไปตอนตำเครื่องไปแล้ว
ตำเครื่อง
ไฟ
ตำเครื่องยังไง คือว่ามีโคก
อันนี้เนี่ยค่ะ โคเข้าได้เนี่ย
ใส่ทุบเลยดิ
ใส่อันนี้ก็ทุบนะคะ เพราะว่าเราไม่มีครกนะคะ เราก็เลย ใส่วิธีการเอาเครื่องเอาพริกหอมนะคะ เกลือเตาแล้วก็ ทุบๆๆนะคะ เพื่อสิได้เป็นแบบนี้ค่ะมันก็สิบ่แหลกดีเป็นไรนะคะ
มีเห็ดหยังแน่นี่
โอ้หลายอย่างค่ะ กะมีเห็ดตะไคร้เห็ดแดง เห็ดขาว เห็ดปวก เห็ดเพิง
โอ้ โอเค
เห็ดหน้าขาวหน้าแร่นะคะก็สัมมปีมาก
โอ้นะ
ตามที่หาได้
ปลาแดกต้องเป็นปลาแดก
ปลาแดก
บ่ต้องโฆษณา
อันปลาแดกนะคะ
เบอร์ไว้
ต้องเป็นแบบนี้นะคะต้องเป็นแบบนี้
เบอร์ไว้เพราะว่าเขาไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ยค่ะ คันอยากได้โฆษณาต้องเข้า
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
แม่เหรียญ แม่
เอาแบบ
ตัดออกตัดออก
เราไม่ผูกเบอร์ค่ะ
ไปเบิ่งไฟแน่โอ้กลางห่มไม่ไฟระบาดเนี่ย จากการที่เฮาดังไฟเนาะ จากการที่เราดังไฟควันมันเข้าป่าด้วย ควันมันเข้าป่า จินตนาการเหมือนเราฝัน โอ้ยฝนตกพี่น้อง
คนที่ใส่ตอนนั้นคือของเสียงเนี่ย
เปียก ก็มีหมองอยู่เลย ดังไฟ อันนี้ก็เตรียม มองแขวนหม้อแกงเข้าได้นี่ ไฟเฮากำลังติด
โอ้มันจะต้องภาวนาไม่ให้มันดับ
ภาวนาให้มันดับ
เพราะไม่งั้นเราจะขี้แตกนะมันก็หักนะ
โอ้ยมีอะไรใส่เข้าไป ได้ไอ
ใส่ไรค่ะ เนาะเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของคนขึ้นเทิงก่อน
จะคลาสสิกไปไหนครับท่านผู้ชม
วันนี้ในหนังของซีเด้อ
ฝนตก ไฟก็กำลังติด
ไม่เอาเอาคนนี้
เอาเบิ่งไกลๆ เอาจนได้นะครับพี่น้อง เดือดฟดๆแล้ว
เดือดโคตรละค่ะ
นี่ เป็นได้ล่ะเป็นได้ล่ะ
เดี๋ยวมันมีไก่เนาะ
เรื่องนาอาร้องต้องเป็นแกงเห็ดเด้อเจ้าสิกินแต่ไก่อยู่นั่นบ่ได้
จับไก่บ่ได้พี่น้องปัญหา
เออ ไก่ไม่เขียวบอก ไก่
ไล่บ่ทัน
ไก่สุกอีหยังอันไม่ยังเขียวอยู่เลย
นั่นล่ะเดือดแล้วพี่น้อง
จะต้องเห็ดเข้มๆที่เก๋แกง
จับไม้ดีๆเด้อมันสิความ
บ่ยังบ่ได้ใส่ปลาแดก
เชื่อสิกินอิ่ม น้ำเต็มตัว
ยังไม่ได้
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เจ๊ ปลาแดกให้ได้อ่ะแล้ว
เป็นไงนะครับ
นัวลึกค่ะ
นัวลึก
โอเปอร์แมนกลมกล่อม
ตื่นมาได้ใช่ไหม
นัวลึกนี่ใครว่ามันเข้มสิเด้
บ่
นั่นแหละพอดีแล้วกินกลางสายฝนเดี๋ยวมันจะจางเอง
นัวพอดี เข้มบ่โบ บ่เค็มบ่เค็มพอดี
สรุปนี่นัว
เดี๋ยวไปเลยค่ะ
โอเค
บาดผงเฮียที่
บัด
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออ กำลังสิยกขึ้นเนาะเจ๊บึ้มในกูไห้เลยนะ
เอาเผาเบิ่งไกลๆ
เดี๋ยวให้มันกดอีกจังหน่อยกันให้มันกดขึ้นนั่นก่อน
เอ้ ย
ว้าว
แก้ว
เห็ดไข่
โอ้
เห็ดไข่หลวงตา
เดี๋ยวให้มันกดอีกจังหน่อยก่อน เอาสิได้ละ แกงเลย
เอา
แกงให้ได้ยกหมอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่น้อง
เข้ามากินตรงนี้
นี่บ่
โอ้
เอานี่
แล้วก็คนละล้อมเนาะ
เอา มาพี่น้องมา แกงเห็ดเฮาสุกแล้วครับบานี่ได้เวลากินข้าว
หวานสุกหน่อย
นี่เด้อมองกินข้าว <laughs> แกงเห็ดแล้วฝนแห้งตกหนักครับเม็ดแห้งใหญ่ขึ้นนะครับ เม็ดฝนตั้งตรงพร้อมเอาบานี่ ได้เวลาทำการ เป็นได้เป็นได้
อย่างแซ่บเลยค่ะ
โอ้ย คือพากันมา ADVENTURE แต่ว่า กับข้าวเฮาสิมีแกงบักอึใส่ไก่เนาะ มีปลาทูเค็ม มีหมู ที่เด็ดสุดๆ ของงานนี้ก็คือแกงเห็ด มาเมื่อเช้าพากันไปเก็บเนาะ ไปเก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็พักเที่ยงพากันขึ้นมาแกงเห็ดท่ามกลางสายฝน นี่เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ นู่น พี่นายนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามารีวิวรสชาติ
รีวิวบ่ได้ฮ้อน กินคำใหญ่คำนี้
เป็นไงครับ เป็นไง รสชาติ
โอเคครับ
แจ๋วเลยครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ฝนมันตกแฮง ผมสิไปกินข้าวอีหลีแล้ว ผมสิไปกินข้าว <laughs> โอ้ ฝนแหม สุดยอดแฮง